นักเรียนที่มาจากทุ่งเสลี่ยมรู้ไหมครับ ไม่รู้
เจดีย์องค์ขวาทรงดอกบัวตูมของอาณาจักรสุโขทัย ครูบาศรีวิชัยได้รื้อทิ้งออกไป
ต่อไปครับ นี่เป็นเจดีย์ดอกบัวตูมที่อยู่ตรงใกล้ๆวิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยเอ้ยวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ครับ อ้าว ประติมากรรมที่ ส่งให้กับอาณาจักรสุโขทัยได้เป็นมรดกโลกเนี่ย คือพระพุทธรูปสี่อิริยาบถนะครับ ก็คือปาง นั่งนอนยืนเดินโดยเฉพาะปางลีลาเนี่ย อันนี้อยู่ที่ไหนลูกถามง่ายๆนี่นะ พุทธลีลาวัดนี้อยู่ที่วัดไหน ลูกรู้จักไหมครับ พระพุทธลีลา องค์นี้อยู่ที่วัดไหน
วัดปาง วัดพระปางครับปางครับปางปาง
เออ ครับ
ครับ
ไม่มีคำตอบจากสวรรค์
พระปาง
ฮะ
พระปาง
วัดพระปางอ้าวพุทธลีลาองค์นี้มีลักษณะพิเศษที่ทำให้ เราสามารถเคลมว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงเนี่ยเป็นพุทธศิลป์จังหวัดสงขลาดูตรงไหน
พระพักตร์ครับ พระพักตร์คือ